สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทดลองใช้ตัว ยู เอส บี แปลงเป็นแจ็ค สามจุดห้า ของตัว Osmo Pocket นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยซื้อมาละในราคา สามสิบ บาทเท่านั้น นะครับ มาดูว่ามันจะใช้ได้หรือไม่ได้ มาลองดูกันครับ อ่า นี้ตัว Osmo Pocket ซึ่งก็สามารถเปิดมาใช้ทำงานได้ปกตินะครับ ก็จะเห็น อ่า status ขึ้นมา อ่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปกติถ้าสมมติว่าถ้าเสียบแล้วใช้งานได้เนี่ย ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์โผล่ขึ้นมา ทีนี้เราลองแบบเปิดเครื่องกันก่อนว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ อ่า ทีนี้เราลองเสียบ ตรงหน้าจอเนี่ยไม่มีอะไรขึ้นมานะฮะ โล่ง อ่า ผมก็คิดว่า เอ้ย อาจจะเป็นคนละด้านหรือเปล่า อ่ะ งั้นลองเสียบกลับด้านดู ไม่ได้อีกเช่นกันนะครับ ทีนี้ บางคนก็อาจจะบอกว่า เอ้ย อาจจะต้องปิดเครื่องก่อนหรือเปล่า อ่า ถ้างั้นเราก็ลองปิดดู เราก็เปิดใหม่ อันนี้มันเขียนว่า Focus Fail นะฮะ ไม่เกี่ยวกัน ก็จะเห็นได้ว่ามัน มันไม่ขึ้นนะฮะ ไม่ขึ้นมา detect ไม่เจอ บางคนก็บอกว่า อ้าว หรือเพราะว่ามันยังไม่ได้เสียบตัวอุปกรณ์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองเสียบอุปกรณ์กัน นะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ทดสอบก็คือ Boya รุ่นยอดฮิตนั่นเองก็คือ Boya บี วาย เอ็ม หนึ่ง นะครับ อันนี้เราจะลองเสียบตรงๆก่อน ซึ่ง ปกติเนี่ย Boya เขาจะมีตัวสวิตช์มาให้เลือกระหว่างคาเมล่ากับสมาร์ทโฟนนะครับ อันนี้เราเสียบตรงๆเลย ซึ่งจริงเนี่ยบางบางบางเจ้าที่ขายเขาจะบอกว่าเอ้ยมันต้องใช้แจ็ค ที อาร์ เอส หรือว่าแจ็คที่มันเป็น สามข้อต่อแบบนี้ไม่ใช่สี่ข้อต่อแบบที่เอาไว้เสียบโทรศัพท์มือถือ แต่เดี๋ยวเราลองแบบนี้ก่อน ตอนนี้เราใช้ที่โหมดสมาร์ทโฟนนะครับ ลองเปิดแล้ว คราวนี้หน้าจอไม่ขึ้นเลยนะฮะ ที่เห็นนี่คือมันมันมันควรจะเปิดได้แล้วนะฮะ แต่ว่าหน้าจอไม่ขึ้นนะครับ โอเคปิด ทีนี้ปิดก็ไม่ได้ด้วยนะฮะ โอเคต้องดึงออก อ่าทีนี้ หรือว่ามันอาจจะเป็นคาเมล่านะฮะ เราก็จะลองคาเมล่าให้ดู อ่า แล้วก็เสียบตรงๆนะฮะ กดเปิด ก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ หน้าจอดับ นะฮะ ถ้ากดปิดมันก็จะไม่ปิด อ่า เราต้องดึงออกมา อ่ะ คนละด้านหรือเปล่างั้นลองคนละด้านดู คนละด้านก็ไม่ได้นะ อ่ะ ทีนี้ บางคนบอกว่า เอ้ย ต้องเปิดเครื่องก่อนหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวเรามาลองแบบเปิดเครื่องดู เปิดเครื่องก่อน หน้าจอขึ้น Focus Fail ทีนี้เราลองเสียบ ตอนนี้อยู่ที่โหมด Camera ไม่ขึ้นนะฮะ ยังไม่มีอะไรขึ้นมา ขึ้นแต่ Focus Fail อย่างเดียว ไม่ขึ้นสัญลักษณ์มา โอเค หรือว่ามันจะต้องเป็นโหมดสมาร์ทโฟนนะครับ อ่า งั้นเราลองถอดออกมาก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมดสมาร์ทโฟน เสียบกลับเข้าไปใหม่ ก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี นะฮะ อ่ะ ทีนี้ก็มีข้อสงสัยถัดมาว่า เฮ้ย เพราะว่ามันบอกว่าจะต้องใช้แจ็ค ที อาร์ เอส หรือว่า สามจุดห้า แต่ว่าตัวโบย่าเนี่ย มันเป็นแจ็คแบบ ที อาร์ อาร์ เอส สี่ข้อต่อนะฮะ งั้นเราก็จะมาลองใส่อันนี้ดู นี่นะครับ แล้วก็มาเสียบ อ่ะ เอาแบบเปิดก่อนละกัน ชึบ ตอนนี้โหมดเป็นสมาร์ทโฟน ขึ้นว่า focusing fail นะฮะ ไม่เกี่ยวกัน ก็จะเห็นว่าไม่ได้ อ่า ทีนี้เราลองเป็นคาเมล่าดูบ้าง เผื่อว่าจะโชคดี อ่ะ กลับด้านด้วย ไม่มีอะไรขึ้นมานะฮะ ก็แปลว่ามันใช้ไม่ได้นั่นแหละ อืม ไม่ว่าจะ เอ่อ เสียบข้อต่อหรือไม่เสียบก็ตาม เพราะฉะนั้นสำหรับราคา สามสิบ บาทนะฮะ อันนี้ไม่ต้องไปหลงซื้อมา ผมทดสอบให้แล้วว่ามันใช้ไม่ได้สำหรับตัว ยู เอส บี ซี ที่แปลงมาเป็นแจ็ค ที อาร์ เอส สามจุดห้า สำหรับ Osmo Mobile สำหรับตอนนี้ก็พามาทดสอบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ